สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับผมก็เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นวันหยุดของพี่ๆหลายท่านนะครับผมเนาะก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยของเราเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปคร่าวๆเนาะ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมให้วิ่งรุ่นที่แปดเนาะ วิ่งรุ่นที่แปดเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับผม เมื่อวานนี้แปดมารอบเดียวนะครับเกือบหลุดเนาะวานนี้เกือบหลุดนะครับ ก็เฉพาะกิจนะครับเก้าเจ็ดห้ากับสามหกนะครับของเราไม่มีนะครับ พิเศษนะครับสี่เก้าห้ากับเก้าหกของเราก็ไม่มีนะครับส่วนในรอบปกติที่ผมเน้นนะครับสามสี่เก้ากับแปดแปดนะครับผม อืมนะครับมาแปดเก้าให้ก็ไม่ได้เนาะแปดเก้าหรือแปดหกก็ไม่ได้มาแปดแปดซะงั้นนะครับ ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับพี่เข้าไปที่แปดแปดนะครับ เนาะมาสายรูดนะครับผม ส่วน วี ไอ พี นะครับสอง สาม สามกับสาม สี่นะครับเบิ้ลอีกแล้วนะครับ ของเราในรอบนี้ไม่มีนะครับ วี ไอ พี นั้นหลุดไปนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมลืมลืมเขียนสามตัวด้วยนะครับพี่พอดีมาผมผมรีบด้วยนะครับเนาะมาอ่านมาอ่านที่หลังก็คือ มาอ่านที่หลังในคอมเมนต์นะครับบอกว่าแอดสามตัวหายไปไหนนะครับตกใจเลยเข้าไปดูเออหายจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ลืมเขียนนะครับพี่สามตัว ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้าน เสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดไม่มีไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้นะครับสำหรับใน สูตรเม็ดเดียวของเรานะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ สายวิ่งสายรูด นะครับ ใครที่ชอบเด่นนะครับตัวเดียววิ่งรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสามนะครับพี่ วันนี้ให้ไปที่เลขสามนะครับ เน้นให้ในรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับผม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับผมเนาะ นี่เลย ก็แจ้งพี่ๆสมาชิกเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเนาะบางท่านอาจจะตกใจเนาะอาจจะคิดว่าผมให้ให้แนวทางสิบคู่นะครับก็เดี๋ยวจะชี้แจงว่าสำหรับเพื่อนใหม่นะครับเนาะเพื่อนใหม่ก็คือชี้แจงว่าที่ผมให้สิบคู่ก็คือเป็นสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะสายรูดเนี่ย ก็คือรูดตั้งแต่ศูนย์เนาะยันเก้านะครับอันนี้คือสายรูดนะครับส่วนสายเจาะนะครับผมจะเจาะให้ห้าคู่นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามเนาะนะครับ เพราะว่าบางทีพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เข้ามาเห็นให้สิบคู่อาจจะตกใจนะครับเราตกใจว่าทำไมให้แนวทางเยอะจังนะครับ ก็ใครชอบก็ตามผมได้นะครับผมเนาะรูดสามนะครับรูดสามเน้นรอบปกตินะครับ ตัวเน้นนะครับในวันนี้ผมให้ไปที่เลข สามแปดนะครับ สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็ สามห้านะครับอืมวันนี้ให้เรียงเลยเนาะสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับห้าคู่นะครับที่ผมเน้นให้ถ้าเกิดใครชื่นชอบเนาะ นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆวันนี้สามตัวนะครับไม่ลืมเนาะเมื่อวานนี้ลืม สามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม แปดนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆวิ่งรูดสามเนาะใครชื่นชอบก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ